เสริมอีกนิดนึงนะครับวันนี้คุณเศรษฐาเขากินข้าวร่วมกับรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งคุณเศรษฐาบอกว่าก่อนหน้านี้ที่คุณภูมิธรรมที่ตอนนี้เนี่ยเป็นรองนายกแล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เคยพูดว่ารัฐบาลนี้มาด้วยต้นทุนที่สูงเนี่ยนะครับคุณเศรษฐาอยากให้เปลี่ยนว่าไม่ใช่ต้นทุนสูงครับแต่พรรคเพื่อไทยเทหมดหน้าตักครับสำหรับการทำงานในครั้งนี้ครับ
<laughs> ครับผม
ครับคุณเศรษฐายังบอกกับรัฐมนตรีของทางเพื่อไทยด้วยนะครับว่าเวลาที่เราเข้าไปพูดคุยกับพี่น้องประชาชนอย่าอธิบายว่าทำไมถึงทำไม่ได้เราถูกเลือกเข้ามาเพื่อให้ทำให้ได้
เอางี้เอาแบบตรงไปตรงมาเลยนะมันยากที่ฟังแล้วมันไม่ครินช์อ่ะ
เออ ใช่
ผมว่าจริงๆนะถ้าประโยคนี้คุณเศรษฐาพูดมาถึงคำนี้มันจะจบและสวยมากเลยนะ
คือ
อย่าอธิบายว่าทำไมถึงทำไม่ได้แล้วไปเลย
จบ จบ
คือดูเบียวมากอะ แบบเหมือนเธอไม่รู้เรื่องเลยว่าที่ผ่านมาพรรคเธอทำอะไรไปบ้างอะ
เออนั่นน่ะดิ
เพื่อที่จะทุ่มเทกับงานให้กับพี่น้องประชาชน
แบบเหมือนแบบเลือกตั้งมาได้ที่หนึ่งเลย
เออ
เออคำพูดเหมือนแบบว่าหลังจากที่เราชนะการเลือกตั้งมาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่า
เออใช่
อืม
ทรงนั้นนะ เพื่อยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนอะไรที่ทำได้ก่อนก็จะรีบทำไม่ใช่ทุกอย่างที่มีขีดจำกัดทางด้านงบประมาณและเวลามีหลายอย่างที่ทำได้โดยไม่ต้องรองงบ
อืม
ขอเน้นย้ำว่าพวกเราถูกเลือกเข้ามาเพื่อให้ทำได้
อืม
นี่เขาเป็นนักปฏิบัติ
ครับผม
เขาไม่ใช่นักอธิบาย